สวัสดีค่ะเพื่อนๆในคลิปนี้นะคะ เราก็ได้ทำการสปอยหนังเรื่อง Extraction สอง ค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็ได้ทำภาคแรกให้ได้รับชมกันแล้ว แล้วเรื่องราวในภาคที่สองเนี่ยจะเป็นอย่างไรตามไปรับชมกันเลยค่ะ เรื่องราวในภาคนี้นะคะ เริ่มขึ้นที่ไทเลอร์ค่ะ เขาได้รับความช่วยเหลือจากหน่วยลาดตระเวน ก่อนที่เขาจะถูกส่งตัวไปที่โรงพยาบาล ในระหว่างที่เขายังนอนเป็นเจ้าชายนิทราอยู่ นิกเพื่อนร่วมงานสาวสวยของเขา และก็ยาสน้องชายของนิกเนี่ยก็เข้ามาเยี่ยมเขาเป็นครั้งคราว แม้ว่ายาสเนี่ยจะไม่เห็นด้วยกับการยื้อชีวิตของไทเลอร์ไว้ เพราะยิ่งรั้งจะยิ่งเป็นการทรมานตัวของไทเลอร์ไปเสียเปล่าๆ แต่นิกเขาก็ยังมีหวังกับไทเลอร์อยู่เสมอ จึงไม่ยอมถอดใจที่จะรักษาเขา และแล้ววันหนึ่งไทเลอร์ก็ฟื้นขึ้นมา เขาเข้ารับการกายภาพบำบัดอย่างต่อเนื่อง จนเริ่มช่วยเหลือตัวเองได้แล้ว ตัดฉากไปที่ทางด้านของฝั่งซูลาฟเขาได้รับแจ้งจากอวิตันดิลผู้เป็นอาว่าน้องชายของซูราฟอย่างดาวิดถูกเพิ่มโทษให้จำคุกต่ออีกสิบปี เมื่อทราบแบบนั้นเนี่ยเขาก็ได้เรียกให้ผู้ว่าการรัฐมาพบกันที่บ้านทันที ทั้งคู่แยกออกไปคุยกันสองคนในเรื่องของดาวิดซูราฟเขาก็หยิบยกเอาความหลังครั้งเก่าๆที่เคยช่วยให้ผู้ว่าการรัฐเนี่ยได้ขึ้นสู่ตำแหน่งมาพูด แต่ถึงอย่างนั้นผู้ว่าการรัฐก็ปฏิเสธที่จะช่วยลดโทษให้ดาวิดเขาพูดอีกว่าตัวเขาเนี่ยได้พยายามคัดค้านไม่ให้ส่งตัวดาวิดไปยังคุกที่สหรัฐเพื่อแลกกับการให้ดาวิดอยู่ในคุกจอร์เจียต่อ พร้อมทั้งอนุญาตให้พาครอบครัวของดาวิดเข้าไปอยู่ด้วยได้ซูราฟก็นิ่งไปสักพัก จากนั้นก็หยิบเอาส้อมตักหญ้าที่อยู่ใกล้มือเนี่ยแทงเข้าไปที่คอของผู้ว่าการรัฐก่อนที่ลูกน้องของเขาจะเริ่มกราดยิงผู้ติดตามของผู้ว่าทุกคนจนตายยกกอง เมื่อเวลาผ่านไปไทเลอร์ก็ได้ออกจากโรงพยาบาล โดยมีนิกและก็ยัสเนี่ยมารับทั้งคู่พาไทเลอร์ไปส่งยังบ้านพักที่จัดเตรียมไว้ให้สำหรับให้เขาเนี่ยได้พักฟื้น นิกยื่นกล่องเก็บของใช้ส่วนตัวคืนให้กับเจ้าของอย่างไทเลอร์ แล้วก็ขับรถออกไป เวลาผ่านไปไทเลอร์ก็ยังคงใช้ชีวิตอย่างสงบสุขกับหมาคู่ใจ ยาสที่เคยบอกจะส่งเสื้อมาให้ ก็ยังคงทำตามคำมั่นสัญญา ไทเลอร์เปิดกล่องเก็บของออกมา พร้อมกับหยิบจดหมายและรูปวาดของลูกขึ้นมาดู เขาเสียบ thumb drive เข้ากับโน้ตบุ๊กเพื่อเปิดดูคลิปของลูกชายตัวน้อยที่กำลังสนุกอยู่กับการล้อลม ตัดมาที่เรือนจำ ดาวิดน้องชายของซูราฟเดินกลับมายังห้องคุมขังที่ครอบครัวของเขารออยู่ด้านใน ก่อนจะเดินเข้าไปทักทายลูกๆที่นอนอยู่ เกเทวานผู้เป็นภรรยาเอ่ยขัดไปที เพราะกว่าลูกๆจะนอนได้ เธอต้องใช้เวลากล่อมอยู่นาน ดาวิดเดินตรงเข้าไปหาเกเทวานอย่างหงุดหงิด เธอบอกกับเขาว่าลูกไม่ได้เห็นเดือนเห็นตะวันมาหลายสัปดาห์แล้ว แต่ดาวิดกลับบอกว่าลูกของตนต้องเข้มแข็ง อีกอย่างถ้าพวกเขาอยู่ที่นี่ก็จะได้รับความคุ้มครองจากพี่ชายของเขาอย่างซูราฟด้วย เกเทวานบอกปัดว่าที่อื่นลูกๆก็สามารถเติบโตมาแข็งแรงได้เช่นกัน อีกทั้งเธอไม่ต้องการให้ลูกชายอย่างซานโดเนี่ยต้องเข้าไปเป็นพวกนากาซีแบบดาวิดและซูราฟด้วยทำให้ดาวิดเนี่ยตบหน้าเธออย่างแรง ในขณะที่ทั้งคู่ทะเลาะกัน ซานโดที่นอนอยู่แต่รับรู้เหตุการณ์ทั้งหมดก็หันกลับมามองแม่ แล้วก็เอ่ยถามด้วยความเป็นห่วง หลังจากดาวิดเดินออกไปจากห้องซานโดเอ่ยขอโทษก่อนจะบอกว่าบางทีคำพูดของดาวิดอาจจะถูกต้องก็ได้เขาต้องแกร่งขึ้นเพื่อที่จะได้เป็นนากาซี เกเทวานโผเข้ากอดลูกชายด้วยอารมณ์ที่หลากหลายตัดกลับมาที่ไทเลอร์เขาขับรถกลับมาบ้านแต่ก็ต้องพบว่ามีรถอีกคันเนี่ยจอดขวางหน้าเขาอยู่เขาลงจากรถก่อนจะเข้าไปใกล้ตัวบ้านเป็นอันคอร์ดชายปริศนาที่นั่งรออยู่ไทเลอร์ถามว่าอันคอร์ดเป็นใครแต่กลับได้คำตอบเป็นคำถามกลับมาแทนว่าเขาคือไทเลอร์ใช่หรือไม่อันคอร์ดก็ได้พูดกับไทเลอร์ทันทีว่าดูไม่เหมือนวีรบุรุษที่อยู่ในตำนานของมุมไบสักเท่าไหร่พอร่างกายของไทเลอร์เนี่ยยังไม่ฟื้นตัวเต็มร้อยเพราะดูจากท่าทางแล้วแม้แต่ปืนยิงไทเลอร์ก็น่าจะทำไม่ได้พอพูดจบคำอันคอร์ดก็ตั้งท่าจะหยิบแก้วกาแฟขึ้นมาจิบต่อแต่ก็โดนไทเลอร์ยิงแก้วนั้นทิ้งไปเสียก่อนอย่างแม่นยำไทเลอร์บอกกับอันคอร์ดว่าให้กลับไปซะแม้อันคอร์ดจะเสนองานใหม่ให้แต่ไทเลอร์เนี่ยก็ให้อันคอร์ดกลับไปบอกคนที่ไหว้วานเขาเสียว่าเขาไม่สนใจที่จะรับงานแต่เมื่อได้ยินชื่อของมีอาภรรยาเก่าของตนเองที่เป็นคนว่าจ้างสำหรับภารกิจนี้ทำเอาไทเลอร์ถึงกับเปลี่ยนใจทันทีจากรายละเอียดที่อันคอร์ดให้มาคือมีอาเนี่ยต้องการให้ไทเลอร์ช่วยเกเทวานน้องสาวและหลานของเธอออกมาจากคุกเนื่องจากดาวิดสามีของเกเทวานถูกคุมขังอยู่ในนั้นเธอจึงโดนสั่งให้เข้าไปอยู่ด้วยเหมือนตกนรกทั้งเป็นอันคอร์ดยังเล่าต่ออีกว่าดาวิดและซูราฟพี่ชายของเขาเนี่ยได้ก่อตั้งอาณาจักรใหญ่ขึ้นมาชื่อว่านากาซีซูราฟและดาวิดเติบโตมากับสภาวะสงครามก่อนจะถูกรับเลี้ยงโดยอวิตันดิลผู้เป็นอาทั้งคู่เริ่มก่ออาชญากรรมตั้งแต่เด็กเพื่อเอาชีวิตรอดจากข้างถนนทั้งคู่เริ่มเข้าสู่วงการค้ายาเสพติดตอนเป็นวัยรุ่นแล้วยกระดับไปสู่การฆ่าคนในที่สุดซูราฟและดาวิดมีความเชื่อมั่นอย่างแรงกล้าว่าตนทั้งคู่เป็นทหารที่พระผู้เป็นเจ้าเลือกด้วยความจงรักภักดีที่ลูกน้องมอบให้กับทั้งคู่ทำให้แก๊งนากาซีเนี่ยยิ่งใหญ่ขึ้นและสามารถควบรวมอำนาจของประเทศไว้ในมือได้และหากอเมริกาไม่ยื่นมือเข้าไปยุ่งวุ่นวายดาวิดก็คงได้ออกจากคุกมานานแล้วอันคอร์ดกล่าวเตือนไทเลอร์ด้วยความหวังดีว่าภารกิจนี้ควรทำอย่างเงียบเชียบที่สุดเท่าที่จะทำได้พอเมื่อใดก็ตามที่นาวิดรู้ว่าไทเลอร์กำลังจะพาครอบครัวของมันหนีกองทัพจากแก๊งนากาซีจะตามมันล้างผลาญไทเลอร์ทันทีในขณะที่นิกกำลังคุยกับลูกค้าอยู่ก็ได้รับสายจากไทเลอร์เขาบอกกับเธอว่าอีกไม่กี่วันข้างหน้าเนี่ยเงินน่าจะเข้าบัญชีของเธอจนนิกสับสนและหงุดหงิดเพราะจู่ๆไทเลอร์ก็รับงานเองแต่สุดท้ายก็ได้แต่ทำใจยอมรับก่อนจะหันกลับไปบอกยาสให้เตรียมตัวพร้อมร่วมภารกิจของไทเลอร์ด้านไทเลอร์เนี่ยเริ่มกลับมาออกกำลังกายอย่างหนักเพื่อเตรียมรับมือกับงานที่กำลังจะถึงทันทีหกสัปดาห์ผ่านไปปฏิบัติการก็เริ่มต้นขึ้นไทเลอร์ได้รับความช่วยเหลือจากผู้คุมเรือนจำจึงสามารถเข้าไปในคุกได้โดยง่ายไฟฟ้าดับลงชั่วขณะไทเลอร์เนี่ยมีเวลาแค่ห้านาทีในการนำตัวเกเทวานและหลานๆออกจากคุกเมื่อไทเลอร์ไปถึงเกเทวานที่รออยู่ก่อนแล้วเธอปลุกซานโด และนีน่าลูกสาวคนเล็กให้ตื่นเพื่อจะได้ออกจากคุกซานโดตะโกนเรียกดาวิดเพราะนึกว่าเขาจะออกไปด้วยแต่สุดท้ายก็โดนแม่หลอกว่าทุกคนจะไปเจอกันด้านนอกระหว่างที่กำลังเดินทางอยู่ตุ๊กตาของนีน่าเนี่ยก็ดันร่วงหล่นลงจึงทำให้คนที่อยู่ในคุกบริเวณนั้นตื่นแล้วความโกลาหลก็เริ่มเข้ามาเยือนประกาศแจ้งเตือนเกี่ยวกับผู้บุกรุกดังขึ้นพร้อมกับเสียงโหวกเวกโวยวายของนักโทษไทเลอร์เดินลัดเลาะไปเรื่อยๆตามที่วอสื่อสารกับยาสที่คอยรายงานอยู่เป็นระยะระยะเขาเปิดช่องด้านบนของคุกก่อนจะส่งตัวซานโดและนีน่าขึ้นไปก่อนในจังหวะที่ไทเลอร์กำลังจะดันตัวเกเทวานให้ขึ้นไปก็โดนดาวิดที่ตามมาทันใช้แท่งเหล็กทุบเข้าเสียก่อนเกเทวานตรงเข้ามาช่วยแต่ก็โดนดาวิดทำร้ายจนล้มลงไปไทเลอร์ที่เริ่มตั้งตัวได้ก็ยันตัวลุกขึ้นสู้ทันทีทั้งคู่เนี่ยผลัดกันได้เปรียบเสียเปรียบอยู่สักพักดาวิดก็หยิบพลั่วขึ้นมาเหวี่ยงเข้าหาไทเลอร์อย่างไม่ลดละไทเลอร์ก็หลบได้ทันใช้จังหวะที่ดาวิดเสียหลักหักนิ้วของเขาก่อนจะใช้ที่จับของพลั่วแทงเข้าไปที่คอของดาวิดทันทีแถมยังถูกเกเทวานฟาดซ้ำใส่อีกด้วยจนดาวิดแน่นิ่งไป ด้านนิกตะโกนเรียกให้ไทเลอร์เนี่ยรีบหนีขึ้นมาแต่ก็ไม่ทันเสร็จแล้วมีเหล่านักโทษพุ่งเข้ามาที่ไทเลอร์เขาจึงสั่งให้นิกพาเด็กๆหนีไปยังจุดนัดหมายก่อนตอนนี้ในเรือนจำเนี่ยกำลังเกิดการจลาจลใหญ่จากกลุ่มนักโทษไทเลอร์พยายามพาเกเทวานฝ่าฝูงชนออกมาในระหว่างนั้นทั้งคู่ก็ต้องต่อสู้กับเหล่าคนคลั่งทั้งหลายไทเลอร์โดนฟาดเข้าที่ท้ายทอยอย่างแรงจนเกือบจะสลบโชคดีที่เขายังพอประคองสติเอาไว้ได้และเข้าไปช่วยเกเทวานได้ทันไทเลอร์กลับมาขึ้นรถได้สำเร็จและพากันออกรถหนีทันทีก็จะบอกให้เด็กๆเนี่ยใส่เสื้อเกราะแล้วก็หมอบลงซานโดยังคงถามหาพ่อของเขาเกเทวานเธอก็ตอบลูกชายไปว่าเขาจะตามมาทีหลังทางด้านลูกน้องของซูราฟเนี่ยเริ่มโจมตีรถของไทเลอร์ทันทีที่พบเห็นไทเลอร์ขอให้นิกเนี่ยช่วยจัดการกับขบวนรถที่ตามมานิกเธอก็รับทราบตามนั้นระหว่างที่นั่งรถไปก็ยังมีนักฆ่าไล่ล่ามาเกเทวานเนี่ยเริ่มกังวลเรื่องการตายของดาวิดที่เรื่องนี้จะไปถึงหูของซูราฟเลยพูดขึ้นมาซานโดเนี่ยก็ยังคงถามเรื่อยๆว่าคนของซูราฟจะตามมาฆ่าพวกเขาทำไมแต่ก็ยังไม่ได้คำตอบจากนั้นรถของไทเลอร์ก็โดน อาร์ พี จี ยิงจนคว่ำนีน่าได้รับบาดเจ็บนิกเริ่มออกตัววิ่งนำเข้าไปในโรงงานโดยมีไทเลอร์ที่อุ้มนีน่าเอาไว้วิ่งตามมาก่อนที่ยาร์จะลังท้ายคอยยิงคุ้มกันคนที่เหลือให้ทุกคนพากันขึ้นรถไฟก่อนจะเริ่มปฐมพยาบาลเบื้องต้นให้กับนีน่านิกและไทเลอร์แยกออกไปคุ้มกันหัวและท้ายขบวนโดยปล่อยให้ยาสเนี่ยรับหน้าที่ดูแลเกเทวานซานโดและนีน่าต่อไทเลอร์เปิดฉากยิงใส่เฮลิคอปเตอร์ติดอาวุธทันทีมันก็ร่วงลงไปหนึ่งลำแต่แล้วก็มีลำใหม่ขับตามมาไทเลอร์พลาดท่าโดนแรงอัดจากกระสุนทำให้ล้มลงไป เหล่านักฆ่าเนี่ยถูกส่งขึ้นขบวนได้โดยง่าย พวกมันมุ่งตรงไปยังหัวขบวน และเจอเข้ากับนิกที่รออยู่ก่อนแล้ว เธอสู้กับนักฆ่าสองคนด้วยตัวคนเดียวอย่างเอาเป็นเอาตาย ก่อนจะได้แผลจากการโดนแทง ด้านฝั่งของนักฆ่าอีกคน มันก็ทำการระเบิดตู้ขบวนเข้ามาด้านใน เกือบถูกตัวของเกเทวานและลูกๆ แต่ได้ไทเลอร์ที่มาจากอีกฝั่งเนี่ยยิงดักไว้ได้ก่อน ภาพการต่อสู้และการตายส่งผ่านมาถึงขบวนที่ซานโดอยู่ เขาสติหลุดจนล้มลงไปกองกับพื้น ไทเลอร์จึงเดินเข้าไปช่วยดึงให้ลุกขึ้นมา แต่ซานโดไม่ได้ยินดีกับการช่วยนั้นสักเท่าไหร่ จึงสะบัดมือของไทเลอร์ออก ไทเลอร์วิ่งตรงไปหานิกทันที หลังจากเธอไม่ตอบเขาทางวิทยุ ด้านหน้ามีเฮลิคอปเตอร์กำลังกราดยิงมาที่หัวขบวน เมื่อมาถึง ไทเลอร์ก็สั่งให้นิกหลบ ก่อนจะปีนขึ้นไปรัวปืนกลใส่เฮลิคอปเตอร์ลำนั้นจนตกไป เหมือนว่าความหายนะเนี่ยยังไม่จบสิ้น เมื่อรถไฟเนี่ยก็เกิดเบรกแตกจนไม่สามารถจอดได้ ไทเลอร์ตะโกนบอกยัสให้มัดทุกคนไว้ ก่อนจะวิ่งกลับไปบอกให้ทุกคนเนี่ยเตรียมรับแรงกระแทก เนื่องจากรถจอดไม่ได้ พูดยังไม่ทันขาดคำ แรงกระแทกก็ตรงเข้าอัดตัวของไทเลอร์ทันที โชคดีที่ไม่มีใครเป็นอะไรมาก ต่อมาทางด้านซานโดเนี่ยก็เริ่มงอแงไม่ยอมขึ้นเรือ ถ้ายังไม่เห็นดาวิดพ่อของเขา เกเทวานที่เริ่มหงุดหงิดก็บอกกับลูกชายไปว่าดาวิดไม่มาด้วยหรอก เลยทำให้ซานโดเนี่ยหลุดถามในคำถามที่เขาสงสัยมาตลอดว่าพ่อตายแล้วใช่ไหม เขาหันกลับไปถามไทเลอร์ว่าเป็นคนฆ่าพ่อเขาหรือเปล่า ก่อนจะทุบตีไทเลอร์เป็นการใหญ่ เมื่อเขาไม่ยอมตอบ ไทเลอร์พยายามอธิบายว่าถ้าดาวิดไม่ตาย เกเทวานแม่ของเขาก็ต้องตาย เพราะน้ำมือของพ่อ เลยทำให้ซานโดเนี่ยหยุดต่อล้อต่อเถียง แล้วเดินขึ้นเรือไปด้วยความโกรธเกรี้ยว ด้านซูลาฟยืนมองศพของน้องชายด้วยความอาลัย แล้วก็หวนคิดถึงอดีตครั้งยังเป็นเด็ก เขาและดาวิดถูกกลุ่มวัยรุ่นที่โตกว่าทำร้าย เขาพาดาวิดกลับบ้านไปทั้งอย่างนั้น เมื่อพ่อเห็นเข้าก็จัดการทำร้ายร่างกายเขาต่อ เพียงเพราะเขาเป็นพี่แต่ไม่สามารถปกป้องน้องได้ เขาโดนตบจนเลือดกบหู เหตุการณ์ในครั้งนั้นส่งผลให้เขาเนี่ยต้องใส่เครื่องช่วยฟังมาจนถึงปัจจุบัน เขาหัวเราะให้กับความขมขื่น ก่อนจะใช้สันมือฟาดลงไปบนลำตัวของศพน้องชายซ้ำๆ เกเทวานและไทเลอร์คุยกันเป็นภาษาจอร์เจีย ทำให้นิกแปลกใจว่าเขาพูดภาษาจอร์เจียได้ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน แต่แล้วคำตอบที่ได้จากปากของเกเทวานก็ทำให้นิกกระจ่างขึ้น เมื่อรู้ว่าไทเลอร์เนี่ยเคยแต่งงานกับมีอาพี่สาวของเกเทวาน และภารกิจนี้คนว่าจ้างก็คืออดีตภรรยาของไทเลอร์ ซึ่งเป็นข้อมูลที่เขาไม่เคยบอกนิก จนเธองอนไทเลอร์อยู่ไม่น้อย ทางด้านซันโดเนี่ยเขาแยกไปเข้าห้องน้ำ แล้วก็ใช้โทรศัพท์ของยาร์ดที่ขโมยมาโทรหาซูราฟเขาถามกับซูราฟว่าดาวิดพ่อของเขาจะฆ่าเกเทวานผู้เป็นแม่ไหม ซูราฟตอบออกไปว่าอย่าเชื่อคำพูดของของแม่แก แล้วย้ำว่าเพราะเธอนั่นแหละทำให้ดาวิดต้องตายซานโดที่เชื่อใจอาจึงแจ้งจุดหมายปลายทางให้กับซูราฟได้รู้ก่อนจะตัดสายไปเมื่อไปถึงเวียนนาหมอก็เข้ามาดูอาการของนีน่าที่ห้องพักทันทีระหว่างนั้นทีมงานของยาสเนี่ยก็กำลังจะทำวีซ่าให้กับพวกเขาทั้งหมดอยู่นิกถามกับไทเลอร์ว่าทำไมถึงไม่เคยบอกเธอเรื่องของเขาและภารกิจนี้เลยแต่ไทเลอร์ก็เลือกที่จะขอโทษพร้อมกับบอกว่ามันยากสำหรับเขานิกเอาขนมเข้าไปให้เกเทวานที่นั่งเฝ้านีน่าอยู่ในห้องแล้วก็ชื่นชมเธอที่เสียสละเลี้ยงลูกๆขึ้นมาท่ามกลางผู้ก่อการร้ายเหล่านั้นทำให้เกเทวานเนี่ยรู้สึกซาบซึ้งใจเป็นอย่างมากด้านซานโดเดินเข้ามาคุยกับไทเลอร์ที่เตรียมอาวุธอยู่เขาเฝ้าถามไทเลอร์ซ้ำๆว่าไทเลอร์คิดว่าสิ่งที่ทำอยู่เนี่ยมันดีแล้วจริงๆหรอก่อนจะถามต่อว่าแม่ของตนเป็นคนจ้างให้ไทเลอร์มาฆ่าพ่อใช่ไหมไทเลอร์ตอบว่าสิ่งที่เกเทวานทำคือการปกป้องซานโดและนีน่าให้รอดพ้นจากคุกที่ดาวิดจับพวกเขาเข้าไปขังต่างหากซานโดเนี่ยก็ยังคงเถียงต่อไปในสิ่งที่เขาเชื่อเขาบอกว่าที่ดาวิดทำก็เพื่อปกป้องทุกคนในครอบครัวจากศัตรูของนากาซีไม่ได้ต้องการจะควบคุมอะไรในตัวเขาเหมือนอย่างที่ไทเลอร์บอกซานโดบอกว่าลูกที่ดีควรอยู่กับพ่อและยังบอกอีกว่าอย่างน้อยดาวิดก็ไม่เคยทิ้งเขาคำนั้นแทงใจไทเลอร์เข้าอย่างจังจนพูดไม่ออกด้านซูลาฟเขาก็ปลุกระดมกำลังเพื่อจะไปบุกถล่มไทเลอร์อวีตันดิวอาของเขาเดินเข้าไปคุยกับซูลาฟพร้อมกับบอกว่าเขากำลังจะพาสมาชิกไปตายเปล่าแต่ซูลาฟเนี่ยก็ไม่ฟังแล้วบอกว่าตัวเองยังจำคำสอนของพ่อที่ให้ปกป้องน้องได้ดีก็จะเดินแยกออกไปซานโดและไทเลอร์ยืนคุยกันอยู่ตรงระเบียงไทเลอร์บอกว่าถ้าลูกของเขายังมีชีวิตอยู่ก็คงโตพอๆกับซานโดตอนนี้เลยภาพสุดท้ายที่ไทเลอร์เห็นคือลูกชายนั่งระบายสีเทียนอยู่บนเตียงของโรงพยาบาลไทเลอร์เข้าไปบอกลาเพราะตนเองเนี่ยถูกส่งตัวไปภารกิจที่อัฟกานิสถานในตอนนั้นและสิ่งสุดท้ายที่ลูกของเขาจำได้คือไทเลอร์เดินออกมาแตกต่างจากเกเทวานแม่ของซานโดที่ต้องทนอยู่กับดาวิดมาหลายปีเพื่อความปลอดภัยของซานโดและนีน่าเองไทเลอร์ทิ้งท้ายไว้ว่าซานโดต้องอยู่เคียงข้างแม่เหมือนอย่างที่แม่ยืนอยู่เคียงข้างเขาเสมอมาซานโดเอ่ยปากขอโทษไทเลอร์พร้อมกับสารภาพว่าซูลาฟกำลังมาเพราะเขาเป็นคนบอกพิกัดนั่นเองทันใดนั้นเฮลิคอปเตอร์ก็ตรงเข้ามายังชั้นที่พวกเขาอยู่ทันทีด้านล่างมีทหารอีกกลุ่มกำลังไล่เบียดขึ้นมาเช่นกันเกเทวานจับได้ว่าซานโดเป็นคนบอกให้ซูลาฟรู้ถึงที่ซ่อนซานโดเอ่ยขอโทษเสียงแผ่วแต่คนเป็นแม่ก็ไม่ฟังเธอยังคงบอกว่าซูลาฟเนี่ยไม่ได้มาที่นี่เพื่อช่วยเหลือแต่เขามาเพื่อฆ่าเกเทวานที่ได้ยินซานโดบอกว่านากาซีคือครอบครัวของเขาก็อดน้อยใจไม่ได้และผลักตัวออกจากลูกชายพร้อมกับพูดว่าเธอและนีน่าต่างหากที่เป็นครอบครัวของเขาทันใดนั้นเองกระสุนปืนจากทหารในเฮลิคอปเตอร์เนี่ยก็สาดลงมาไทเลอร์ก็วิ่งไปดึงตัวให้เกเทวานและซานโดเนี่ยหมอบลงขณะที่นิกและยาร์ดก็พุ่งตัวไปดึงนีน่ามาไว้กับตัวจากนั้นทั้งหมดก็ขึ้นลิฟต์ไปยังลานจอดรถทันทีทางด้านซานโดวิ่งลงไปจากรถทำให้ยาร์ดเนี่ยต้องวิ่งตามไปเกเทวานรู้ทันทีว่าลูกชายของตนเนี่ยกำลังวิ่งตรงไปหาอาของเขา ด้านนอกรถตำรวจก็เริ่มหลั่งไหลเข้ามาแต่ก็โดนยิงดักไว้โดยทหารของนากาซีซานโดอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องเลือกระหว่างกลับไปหายาสหรือเดินตรงไปหาซูลาฟที่รออีกฝั่งหนึ่งนิกขับรถออกมาได้ทันแต่ก็โดน อาร์ พี จี ยิงใส่จนคว่ำยาสไม่ได้สนใจซานโดที่วิ่งไปหาซูลาฟอีกแล้วเขาเลือกที่จะวิ่งตรงไปช่วยพี่สาวของเขาทันทีซานโดพยายามบอกกับซูลาฟว่าที่แม่ของตนทำไปเนี่ยเพื่อต้องการให้พวกเขาออกมาจากที่นั่นเพียงเท่านั้นแต่ซูราฟไม่ได้สนใจฟังต่อแล้วเลือกที่จะผลักซานโดเนี่ยเข้าไปในรถก่อนที่ตัวเองจะออกมาสมทบกับลูกน้องไล่ยิงนิกและก็ยาสทั้งคู่ฝ่าดงกระสุนปืนออกมาได้ด้วยระเบิดก่อนจะขึ้นบันไดหนีไฟไปด้านฝั่งของไทเลอร์เนี่ยก็ตามเก็บทหารของกลุ่มนากาซีที่เหลือในลานจอดรถก่อนจะขึ้นรถขับพาเกเทวานและนีน่าหลบหนีออกมาเพื่อไปสมทบกับนิกที่ถนนไทเลอร์ขับรถมาด้วยความเร็วแต่ก็โดนสกัดเอาไว้เขาตัดสินใจที่จะลงจากรถพร้อมกับบอกให้เกเทวานเนี่ยและนีน่ารออยู่ในรถเฮลิคอปเตอร์ของตำรวจถูกยิงร่วงหลังจากเก็บลูกน้องของซูลาฟบนดาดฟ้าได้จนหมดไทเลอร์ก็แจ้งกับนิกว่าให้ขึ้นไปบนดาดฟ้าและยึดเอาเฮลิคอปเตอร์ของพวกนั้นมาเธอและยาสเนี่ยจึงเริ่มออกตัวโดยมีไทเลอร์คอยยิงคุ้มกันไทเลอร์พาเกเทวานและนีน่าเข้ามาด้านในลิฟต์ก่อนที่ซูลาฟจะตามมายิงซานโดที่นั่งรออยู่ในรถถามกับอวีตันดิวว่านากาซีเนี่ยจะฆ่าแม่ของเขาไหมอวีตันดิวก็ไม่ตอบแต่เลือกที่จะบอกว่าถ้าซันโดอยากให้แม่ปลอดภัยก็ไม่ควรโทรกลับมาหาซูลาฟตั้งแต่แรกยาสและนิกบุกขึ้นสู่ดาดฟ้าก่อนจะเริ่มยิงสวนออกไปในขณะที่ไทเลอร์เนี่ยก็ล่อพวกนั้นเอาไว้ที่วางกับดักเป็นลูกระเบิดเอาไว้ก่อนแล้วทันทีที่เสียงระเบิดปะทุขึ้นไทเลอร์ก็โผล่มาจากอีกฝั่งเพื่อยิงแล้วก็บอกให้ยาสเนี่ยมารับตัวเกเทวานและนีน่าไปด้านยาสเขาก็พลาดท่าถูกยิงเข้าที่ลำตัวหลายนัดระหว่างที่กำลังยิงสวนกับฝั่งตรงข้าม นิกเองก็โดนชนจนตกลงมาจากดาดฟ้าแต่ก็โชคดีที่ยังมีเฉลียงกับกระจกรับไว้อยู่แต่ระหว่างนั้นร่างที่สติค่อยๆเลือนหายก็กำลังถลายลงไปเรื่อยๆไทเลอร์ที่เห็นแบบนั้นก็รีบปิดจ็อบของตัวเองแล้วไปคว้าข้อมือของนิกไว้ก่อนจะใช้มืออีกข้างเนี่ยสาดกระสุนใส่กระจกให้ให้แตกจนเหลือขอบคานเพื่อที่จะได้ใช้มือเนี่ยจับยึดเอาไว้ด้านซูลาฟก็เดินเข้ามาพร้อมกับยิงเข้าไปที่ข้อมือที่จับคานเอาไว้ของไทเลอร์นิกที่ได้สติในจังหวะนั้นยิงปืนใส่กระจกแผ่นที่ซูลาฟเหยียบอยู่ตั้งใจจะให้เขาเนี่ยร่วงหล่นลงไปแต่ซูลาฟก็ยังรอดเขาจับคานเหล็กเอาไว้ได้ทันไทเลอร์เหวี่ยงแขนที่จับนิกไว้สุดแรงเพื่อให้เธอกระแทกกระจกเข้าไปในตัวอาคารก่อนจะบอกให้ไปรับตัวของเกเทวานและนีน่าด้านฝั่งของเกเทวานก็พยายามอุ้มพาลูกน้อยหนีแต่ก็ยังถูกตามมาพบอยู่ดีนิกเข้ามาทันในจังหวะนั้นจึงยกปืนขึ้นยิงใส่จนมันล้มลงไปกับสระยาสวิ่งตามมาสมทบด้วยร่างกายที่สะบักสะบอมก่อนจะพากันออกจากห้องนั้นทันทีทางด้านฝั่งของไทเลอร์และซูลาฟก็พลิกตัวขึ้นมาสู้กันบนผืนกระจกผลัดกันเหวี่ยงหมัดแลกกันยิงปืนจนกระจกเนี่ยเริ่มเป็นรูโบ ด้วยน้ำหนักของผู้ชายตัวหนาทั้งสองคนทำให้กระจกนั้นเริ่มเกิดรอยร้าวออกมาตามร่องรอยของกระสุนที่ฝังเอาไว้ซูลาฟล่วงตกลงไปบนแผงกระจกด้านล่างก่อนจะวูบไปเกเทวานอุ้มนีน่าไว้กับตัววิ่งนำหน้าขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปก่อนจะตามมาด้วยนิกยาสที่ตามมาถูกยิงโดยซูลาฟยาสคลานไปหลบก่อนที่ไทเลอร์เนี่ยจะวิ่งเข้าไปช่วยและยิงกันซูลาฟเอาไว้ไทเลอร์ส่งตัวยาสขึ้นไปก่อนจะตามด้วยตัวของเขาเองนิกออกตัวทันทีก่อนที่ซูลาฟจะตามมายิงได้ทันยาสบาดเจ็บสาหัสจนไม่สามารถทนพิษบาดแผลได้เขาก็สิ้นใจไปหลังจากนั้นด้านซูลาฟเขากลับลงมาเพื่อขึ้นรถออกจากที่เกิดเหตุโดยไม่พูดจากับใครไทเลอร์พาทุกคนกลับไปที่บ้านพักแล้วมีอาภรรยาของไทเลอร์เนี่ยก็เดินลงมาจากรถเกเทวานก็วิ่งเข้าไปสวมกอดพี่สาวทันทีด้านอวิตันดิวพยายามปรามซูลาฟให้หยุดเรื่องทุกอย่างลงแต่เขากลับไม่เห็นด้วยทั้งคู่ก็เริ่มถกเถียงกันก่อนที่ซูลาฟเนี่ยจะหันไปยิงอวีตันดิวตายกลางโต๊ะกินข้าวต่อหน้าของซานโดที่อยู่ตรงนั้นด้วยด้านมีอาเอาแต่ถามไทเลอร์ซ้ำๆว่าทำไมตอนนั้นถึงไม่อยู่ข้างเธอและลูกไทเลอร์พูดออกมาด้วยน้ำเสียงแผ่วเบาว่าตัวเขากลับไปแก้ไขมันไม่ได้อีกแล้วเสียงสั่นของโทรศัพท์ดังขึ้นเรียกให้ไทเลอร์หยิบมันออกไปรับสายปลายสายเป็นซูลาฟโทรมานัดสถานที่เพื่อจบเรื่องทั้งหมดไทเลอร์จึงเตรียมอาวุธก่อนจะขับรถออกไปเพียงคนเดียวเพื่อไปช่วยซานโดที่ก็เปรียบเสมือนหลานของเขาเหมือนกันโดยไม่สนคำทัดทานของนิกแม้แต่น้อยเมื่อมาถึงที่นัดไทเลอร์ก็จอดรถไว้ห่างๆก่อนจะค่อยๆคืบคลานเข้าไปแล้วใช้ปืนยิงกระสุนที่แรงพอๆกับระเบิดเนี่ยเพื่อเปิดทางเข้าไปด้านในไทเลอร์พลาดท่าโดนยิงระหว่างการต่อสู้แต่ก็เอาคืนมาได้ด้วยการยิงสวนกลับไปคอนสแตนทีนลูกน้องมือดีของซูลาฟก็ได้ลิ่งลงไทเลอร์เดินเข้าไปในโบสถ์ที่มีซูลาฟและซานโดรออยู่แล้วไทเลอร์บอกให้ซูลาฟเนี่ยปล่อยซานโดไปเพราะเขาก็แค่เด็กคนหนึ่งซานโดที่ตอนนี้เนี่ยร่างกายถูกพันธนาการไว้ด้วยระเบิดถูกซูลาฟสั่งให้เดินไปหยิบปืนออกจากมือไทเลอร์เขาสั่งให้ซานโดเนี่ยเอาปืนไปจ่อที่หัวของไทเลอร์ซานโดเองก็ไม่ได้ทำตามอย่างที่ซูลาฟสั่งจากนั้นซูลาฟก็ต้องลุกออกจากที่นั่งเพื่อมาประคองแขนของหลานชายให้ยกขึ้นซานโดเนื้อตัวสั่นเทาด้วยความกลัวและด้วยสำนึกถึงความถูกต้องในขณะที่ซูลาฟสั่งให้เขายิงซานโดไม่ทำตามจึงทำให้ซูลาฟผิดหวังเขาตัดสินใจที่จะยิงเองแต่กลับไปได้ยินเสียงออดแจ้งเตือนผู้บุกรุกดังมาจากข้างหลังเสียก่อนเป็นนิกที่ตามเข้ามาช่วยไทเลอร์ซูลาฟรวบตัวซานโดเข้าไปพร้อมกับขู่ให้เธอเนี่ยวางปืนลงไทเลอร์ส่งสัญญาณให้ซานโดสะบัดตัวออกมาก่อนที่ทั้งนิกและซูลาฟจะเริ่มยิงเข้าใส่กันไทเลอร์วิ่งเข้าชนซูลาฟแล้วก็ต่อยไปที่เขาไม่พักซูลาฟสวนกลับคืนก่อนจะดันตัวไทเลอร์ไปติดกับกระสอบปูนพร้อมกับใช้เลื่อยมือมาเป็นอาวุธกดเข้าไปกับแขนของไทเลอร์ไทเลอร์หันไปเจอกองตะปูและไขควงจึงยื่นมือไปคว้ามาแทงเข้าที่แขนของซูราฟทั้งคู่เหวี่ยงกันไปมาก่อนซูราฟจะใส่ตะปู มาฟาดหัวของไทเลอร์ขณะเดียวกันซานโดเนี่ยก็เริ่มปลดชุดที่มีระเบิดออกก่อนจะวิ่งไปหานิกพร้อมกับพูดพร่ำขอโทษซูลาฟพยายามคลานไปหยิบปืนแต่ก็โดนไทเลอร์เนี่ยใช้เหล็กแหลมตอกเข้าไปตามตัวของเขาเรื่อยๆไล่ไปตั้งแต่เท้าน่องโคนขาแล้วก็หลังก่อนจะจับตัวซูลาฟพลิกไปมาแล้วก็แทงเข้าไปที่หน้าอกแล้วใช้ปืนยิงเข้าไปที่หัวของซูลาฟอีกครั้งจนเขาเนี่ยแน่นิ่งไปจากนั้นไทเลอร์ก็วิ่งไปโอบกอดนิกเอาไว้พร้อมกับพยักหน้าขอบคุณซานโดที่อยู่ตรงนั้นเมื่อเวลาผ่านไปมีอาก็มาเยี่ยมไทเลอร์ที่เรือนจำประเทศออสเตรเลียหลังก่อวีรกรรมในประเทศเขาต้องถูกคุมขังไทเลอร์ถามถึงความเป็นไปของเกเทวานและครอบครัวมีอาตอบกลับด้วยรอยยิ้มเล็กๆว่าทั้งหมดปลอดภัยดีไทเลอร์ขอบคุณมีอาเรื่องลูกเธอบอกกับไทเลอร์ว่าภาพสุดท้ายที่ลูกชายของทั้งคู่เห็นไม่ใช่ภาพที่ไทเลอร์เดินจากไปแต่เป็นภาพที่ไทเลอร์เนี่ยกำลังออกไปช่วยเหลือผู้คนจากภารกิจช่วยชีวิตคนที่อัฟกันในครั้งนั้นลูกน้อยของทั้งคู่เนี่ยเขาก็กล้าหาญจนถึงวินาทีสุดท้ายพร้อมกับบอกว่าตัวเองอยากกล้าหาญเหมือนกับพ่อเช่นกันไทเลอร์นั่งฟังด้วยน้ำตาอาบแก้มก่อนที่มีอาจะลุกจากไประหว่างทางเดินกลับห้องขังไทเลอร์ก็ถูกนำตัวออกมาเจอกับอันคอร์ดเสียก่อนนิกเองก็ถูกช่วยออกมาด้วยเช่นกันอันคอร์ดเดินจากไปโดยไม่มีแม้แต่จะบอกชื่อเสียงเรียงนามของคนที่ช่วยเหลือไทเลอร์กับนิกในครั้งนี้บุคคลนี้ยังคงปริศนาอยู่ต่อไปแล้วหนังก็จบลงเพียงเท่านี้ค่ะก็คงต้องลุ้นต่อไปนะคะว่าจะมีภาคสามหรือเปล่าถ้ามีภาคสามเนี่ยทางช่องเราก็จะมาสปอยให้ฟังกันเหมือนเดิมเลยค่ะหากเพื่อนๆชื่นชอบการสปอยของทางช่องเรานะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ